พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้ภาพรวมนะครับงัวถือนะครับวันนี้นะครับ บางตัวก็ครับ ผันผวนอยู่นะครับ ผันผวนนะครับวันนี้งัวเข้าสนามประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ช่วงนี้งัวก็เริ่มบางแล้วนะครับงัวเริ่มหน่อยนะครับบางนะครับห้อยบางคนก็ว่าเอางัวลูกคอกมาขายแล้วนะครับ งัวลูกคอกมาขายนะหาเล่มน้ำสนามบ่ได้นะครับขาดทุนนะครับ เอา ก็เอางัวอยู่ลูกคอกเจ้าของออกมาปล่อยนะครับ พอได้เล่มนะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูงร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบนะครับห้าพันหกพันเจ็ดพันกันหนุ่มน้อยสาวน้อยสูงร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบนะครับ สาวน้อยร้อยเลี่ยงครับสตาร์เจ็ดพันเพดานหมื่นสองนะครับ แม่ใหญ่ๆนะครับแม่เปรี่ยวนะครับสาวใหญ่มือนี่ก็หมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับสองหมื่นนะครับอ้วนๆใหญ่ๆสองหมื่นนะครับงามๆนะครับ ร้อยนั่นก็สองหมื่นนะครับมือนี้ร้อยใหญ่สุดร้อยเนื้อร้อยใหญ่สุดร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบมือนี้ซื้อกันเศร้าเจ็ดนะครับ ครับร้อยสามหมื่นหานะครับ ร้อยสามหมื่นหาซื้อซื้อกันเศร้าเจ็ดนะครับวันนี้ครับ นี่ตัวนี้ เพิ่นซื้อกันในห้อยซื้อกันนะหมื่นสามนะครับตัวนี้หมื่นสามนะครับ มีเนื้อมีหนังอยู่นะครับแม่แยกลูกนะครับ แม่แยกลูกท้องว่างสูงร้อยสี่สิบนะครับหมื่นสาม หมื่นสามพันห้าร้อยนะนี่ สาวหน่อยงามๆมันซื้อกันหมื่นแปด หมื่นแปดรอรถไปส่งอยู่ <laughs> ได้กันแล้ว <laughs> แต่งัวงามงัวงามสี่หมื่นก็มีอยู่นะครับงัวงามสี่หมื่นห้าก็มีนะครับ งัวสาวนะครับ ฟันน้ำนมพร้อมผสมนะครับ สาวหน่อยฟันน้ำนมสี่หมื่นห้าก็มีนะครับมันนี้งัวงามนะครับใหญ่ๆนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ วัยรุ่นร้อยสามสิบนี่ครับหมื่นแปดนะครับมันนี้ครับ วัยรุ่นร้อยสามสิบหมื่นแปดครับ งัวจอยก็ นะครับห้าพันเจ็ดพันมีอยู่เด้อนะ ห้าพันเจ็ดพันนะครับห้าพันเจ็ดพัน หมื่นห้าร้อยนะครับ ร้อยนี่ก็ซื้อกันหมื่นห้านะครับเนาะร้อยนี่หมื่นห้า มันนี้นี่ร้อยนี่อ้วนๆนี่มันนี้ซื้อกันเศร้าเจ็ดนะครับครับ อ้วนๆแบบนี้นะครับใหญ่ๆนะครับหนาตัดหนาๆนะครับมันนี้นะครับ ร้อยสามหมื่นห้านะครับงัวงัวเนื้อสามหมื่นห้าได้ขายออกเศร้าเจ็ดนะครับมันนี้ครับ เปิดความสามไปเวียดนามบ่ต่อนะครับครับ เวียดนามใส่ เวียดนามย่างหนีเนี่ยสามหมื่นเวียดนามย่างหนีนะ บ่ต่อ ได้ซื้อกันรอดสามนะครับ นี่มันซื้อกันว่าจอยอยู่ กำลังต่อกันอยู่แม่ลูกพร้อมๆ
ผู้ใดเอาไปมันก็ได้อยู่ดอก ราคาครับ สองหัวใจคุณเนาะ
แม่ลูกตัวผู้ แม่มันสูงแต่ว่าแม่มันโค้งหน่อยนะครับ อืม
หาทิปอีกเอา
อืม อืม สิบแปดเพิ่น แม่ลูกสองตัว แม่ลูกสองตัวนะครับกำลังให้ราคากันอยู่นะครับทักทายสามสิบท่านนะครับ เพิ่นกำลังตัดสินใจอยู่นะ ถ่ายร้อยห้าสิบห้าเนี่ยแต่ว่างัวมันบาง อืม มันบางนะครับ กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ทักทายนะครับ อีปากบ่นี่แม่นบ่อโรมา ทักทายนะครับ ฮิโลนะครับ ใจว่าเพิ่นสิตัดสินใจบ่ครับ เอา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  โคมงัวโคมกันเรื่อย สาวงามๆมันก็ซื้อกันหมื่นแปดนะครับเวียดนามซื้อนั่นนะครับ มีเวียดนามรายหนึ่งเนี่ยไล่ซื้องัวเลี้ยงนะครับราคางัวงามนะซื้ออยู่นะครับ ครับ เวียดนามรายอื่นก็ซื้อแต่ร้อยเลี้ยงร้อยเนื้อนะครับ นะครับ สาวน้อยหมื่นแปดก็กล้าซื้ออยู่นะครับ นะครับในห้างเวียดนาม ครับห้างเยี่ยวห้างเยี่ยว
ว่าแต่ว่าเพิ่นว่าอยากได้แม่ แม่มันจ้อยจ้อยก็เฮ็ดได้
แต่มันอ้วนขึ้นมันก็เป็นตัวสองหมื่น
อ้วนมามันก็บ่เป็นต้น
ครับ ไปมื้อนี้รถ ครับให้ห่างนี่ห้อย โอ้ยเล่อ้วนๆขายแล้วไปไหนนะครับ สิบเจ็ดครับ เล่ นะครับอ้วนๆใหญ่ๆโอ้ยราคาครับสิบเจ็ดนะครับหมื่นเจ็ด ครับ สูงร้อยสามห้าบวกร้อยสี่ร้อยสามห้าบวกนะครับหมื่นเจ็ดนะครับไปแล้วนะครับ เบิ่งทรงสีทองนะ เศร้าสี่ พวกนมใหญ่ๆนะครับ อืม ครับแบบนั้นก็สองหมื่นนะครับร้อยสองหมื่นหน่อยๆนะครับ สองหมื่นห้านะครับแบบนั้นเวียดนามซื้อสองหมื่นห้านะครับร้อยนั่นนะครับ เอ่อสวัสดีนะครับ ครับ ทักทายนะครับ เอ่อ น้องมีขอนแก่นบ่นะครับ ช่องเก่าผมกันเนี่ยสิเบิ่งอยู่นะเพราะว่าผม ผมย้าย ผมไลฟ์สดหลายช่องนะ <laughs> ผมไลฟ์สดหลายช่องนะครับ แล้วแต่อารมณ์นะครับช่วงนี้ผมมาไล่ช่องนี้นะครับ นะครับ
หมื่นสี่พันไป
นุ่มหน่อยๆเพิ่นก็เปิดแพงเปิดหนาเปิดแพงนะครับ หมื่นห้าพอพันนะครับเพิ่นเปิดราคาพอพันเนี่ยหมื่นห้าหมื่น หมื่นห้าหมื่นหก เล็กน้อยๆนึงนะครับ มื้อนี้งัวใหญ่ราคาอ่อนอ่อน ครับ งัวใหญ่ราคาอ่อนนะมื้อนี้ร้อยเนื้อถูกอีหลีนะเพดานขายออกยี่สิบเจ็ดนะครับ ร้อยใหญ่ๆร้อยห้าสิบร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบหน้าตัดหกสิบนะครับ หน้าตัดหกสิบเจ็ดสิบเซนนี่นะครับ ครับ นี่นะครับเวียดนามคนนี้ซื้องัวงัวงามเนี่ยกล้าซื้อความ หมื่นขนาดงัวตัวน้อยๆหมื่นไอ้แปดพันนี่ยังกล้าซื้อ ครับ ครับซื้องัวเลี้ยงกันราคางัวเลี้ยงเนี่ยซื้องัวเนื้อกัน มีแต่รูปอย่างเดียว <laughs> เวียด เวียดรูปเวียดรูป <laughs> เวียดรูปเวียดรูปอย่างเดียวนะครับ มื้อนี้ บรรยากาศเฮ็ดใบซื้อขายก็ บางๆนะครับนี่ครับ บรรยากาศเฮ็ดใบซื้อขายบางตานะครับ เจ็ดพันสาม เบิ่ง ร้อยห้าสิบหน้าตัดใหญ่ๆ สาวหัวโล้น สาวหัวโล้นธรรมชาติเด้
แกมาประมาณสองร้อยแกมาแล้ว Chú bảo bao nhiêu là tôi cây dây đó không bảy bàn là lúc.
พันสามเนี่ย
Ừ, haiร้อยน้ำใจแล้วจบ
พอพอพันสามพันสามครับ
Con Việt lúc.
มันสิขายบ้านขายรถ
อืมอ่า สองตัวห้าหมื่นห้าร้อย ครับ ครับ รับรับบินแล้วนะครับห้าหมื่นห้าร้อย สองตัว ใส่ร้อยห้าสิบนะครับ ตัวละเศร้าหา
ทายอาจารย์ผมกดเลยจำจันน่ะเบิ่งสุดหน้าตลอดเยโสยังไปเบิดเด้อ
ขอบคุณเลยครับผม สองตัวสาวห้า อ่อนนะครับมื้อนี้ร้อยเนื้ออ่อนอ่อน ครับ กำไรหาร้อยสองตัวเศร้าหาไปแล้วนะครับ นะครับเบิ่งหน้าตัดนะครับ ครับ คุณครับ เบิ่งตัวนะครับงัวสองหมื่นห้านะครับ คุณอีกตัวนึงครับ อ้วนๆใหญ่ๆนะครับทักทายนะครับ เอ่อตลาดยุทธไสนอครับ ตลาดอยู่ตำบลคำเตยนะครับ อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับทางฝั่งนี้นะครับ ถ้ามาจากกุดชุ่มนะครับฝั่งนี้มาจากกุดชุ่มนะครับ อยู่ขวามือนะครับ ถ้ามาจากไทยเจริญเลยนะครับมาจากเส้นเรื่องเก่านะครับเรื่องนกทานะครับอยู่เส้นเรื่องเก่านะครับ ออกมาจากอำเภอไทยเจริญประมาณห้าสิบห้าร้อยเมตรนะครับ ครับ เลยอบตมากับเห็นเลยนะครับ ครับ ถ้ามาจาก นะครับ มาจากมุกดาหารนะครับ ถ้ามาจากขอนแก่นมาจากขอนแก่นน่าจะมาวิ่งเส้นนี้นะครับ มาจากขอนแก่นกับใกล้สุดนะก็น่าจะเขาโพนทองนะครับ วิ่งเส้นโพนทองนะครับ เส้นย่างตลาดนะครับ บ่รู้ว่าอยู่เส้นใดนะครับอ่าถ้ามาจากขอนแก่นก็วิ่งเส้นนี้ได้นะครับ ครับ ถ้ามา หรือว่าสิเข้ามาลัดมาทางเส้นใต้ร้อยเอ็ดก็มาได้นะครับ ขึ้นมาเสลภูมิขึ้นมานะครับ ทะลุขึ้นมาทาง นะครับ กุดชุ่มนะครับหรือว่าเข้ามาทางโพนทองหนองพอกมากุดชุ่มก็ได้นะครับ ครับ มากุดชุ่มก็ มาฮอดกุดชุ่มก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายขึ้นมาไทยเจริญนะครับ บ่ไกลนะครับแต่มาฮอดกุดชุ่มแล้วบ่ไกลนะครับ อยู่ติดถนนนะครับติดถนนเลยนะครับ เปิดทุกวันศุกร์นะครับเปิดทุกวันศุกร์ ครับ ฮะท่านนี่เพิ่นต่อกันอยู่บ่ เบิ่งงัวจอยนะ
โอ้นั่น เอาบ่หลายบาทหมื่นหมื่นต้นต้น
มีงัวสาวด้วยทางนี้งัวสาวใหญ่ๆงามๆมีอยู่นะ ครับ งัวสาว แม่แยกลูกงัวสาว แม่แยกลูก แม่แยกลูกครับ ค่าจักบาทนะครับ เศร้าหา แม่แยกลูกเศร้าหาเพิ่นว่า เครื่องดำเนี่ยสูงร้อยสี่สิบนะครับ ห้าสาห้าขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับ เปิดเศร้าหามันมาครับ เอานมมีห้อยดูดอยู่นะครับ อาจจะลูกแรกลูกสองลูกแรกมั้งนะครับลูกสองสิบห้านะส้ม สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
สามเก้าสามหก
สามเก้าสามหกนะครับ แม่แยกลูกท้องว่างนะครับ ครับแม่แยกลูกท้องว่างนะครับ ทักทายห้าสิบเจ็ดท่านนะครับ เมื่อนี้ซื้อกันบ่ท่านได้ลงรถก็ซื้อเด้ <laughs> ซื้อกันตั้งแต่อยู่ทั้งรถนะครับซื้อหลายเด้อมื้อนี้นะครับ ก็ซื้อหลายนะครับ รอเดี๋ยวหน่อยไปเบิ่ง เพิ่นสิซื้อเล่บ่ ว่าเล่เพิ่นสิซื้อ
เอาเอาเนี่ยเอาเนี่ยไปเนี่ยเอาเนี่ย จะขายแต่แท้เลย
<laughs> นะครับ สาวน้อยงามๆก็ตึงอยู่เด้ เป็นต่อกันอยู่ แม่ลูกเจ้าบาทครับแม่ลูก
มันมันแม่ลูกเลยครับมันคนละอย่าง
อันนี้แม่สาว
ครับ
แม่สาวกับหนุ่มน้อย
ครับ
หนุ่มน้อยเจ้าบาทครับ
น้อยหกสิบห้าร้อยครับ
หกพันห้าร้อยแม่สาวเจ้าบาท
สาวสามครับ
สาวสาว สาวสาม สาวหัวโล้น สาวหัวโล้น เครื่องดำสูงร้อยสามห้าบวกร้อยสี่สิบครับ สาวสามเหมือนกันครับ สาวสามสาวสามนะ ทักทายหกสิบเก้าท่านขอบคุณสองร้อยนะครับ หกพันห้า หนุ่มน้อยร้อยขุน นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ไม่ผมมีเบอร์โทรนะครับ
มีนะครับผมมีเบอร์โทรนะครับจำเบอร์ไม่ได้นะครับ เอาหกพันห้าหนุ่มน้อยร้อยขุนสายขุน
นี่เดี๋ยวเบอร์โทรกันไหนศูนย์เก้าแปด
เอา ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่
หกแปดสามหนึ่ง
หกแปดสามหนึ่งสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ หัวโล้นๆนะครับสาวหัวโล้นงามๆนะ ครับ ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ หัวจะได้แขวคู่นะครับพร้อมผสมเลยนะครับ ครับขอบคุณครับ สาวหัวจะได้แขวคู่เดียวนะครับ ก็ได้กันหมดนะ
โอ้ถามบักแบงของผู้ดอกครับ
โอ้ได้กันแล้วถอดกระดิ่งแล้ว สาว ได้ ได้ โอ้ ได้กันอะไรไปไหนนะ สิบสามครับหมื่นสาม หมื่นสามแปดร้อย สาวหน่อยงามๆนะครับ หมื่นสามแปดร้อย อืม <laughs> ว่าเลี้ยง <laughs> เอานะครับ มื้อนี้มื้อนี้ภาพรวมเลยราคางัวอ่อนนะครับงัวราคาถูกมื้อนี้นะครับ สาวน้อยบางตัวก็ได้ขายสิบแปดมีอยู่นะครับ นะครับ สาวน้อยสูงร้อยสามสิบนะครับ ส่วนมากจะได้ขายหมื่นสองนะครับ ส่วนมากได้ขายหมื่นสองแต่ว่าก็มีตัวบางตัวหลุดไปหมื่นแปดมีอยู่นะครับ นะครับ ราคาผันผวนหนักนะครับช่วงนี้งัวนะครับ บางตัวก็ได้ขายถูกบางตัวก็ได้ขายแพงนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับสิได้ขายถูกนะ ส่วนใหญ่แล้วสิได้ขายถูกโอ้ เจอพญาควายวะเนี่ยจมูกขาว เอาเอา เล็บแก้ว ทะลุสี่ขาเลย เล็บหน่อย
ขายไปแล้วสองหมื่นแปด
ครับ ขายแล้วเนี่ยสองเศร้าแปด อืม
หมื่นเจ็ด แม่ลูกหนึ่งหมื่นเจ็ด
อันนั้นอันนั้นอันนี้เปิดแม่ลูกหมื่นเจ็ด ครับสิบเจ็ดสูงประมาณร้อย ยี่สิบเจ็ดบวกร้อยสามสิบร้อยยี่สิบเจ็ดแม่ลูกลูกตัวเมียมัน แม่ลูกลูกตัวเมีย ครับ แขวไข่แขวหกนะครับน่าจะลูกสองนะครับ ครับลูกประมาณตัวที่สองนี่แหละนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
เก้าเก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเก้าเจ็ดศูนย์แม่ลูกลูกตัวเมีย แสดงนะมัน สิบหมื่นหมื่นเท่าไหร่นะ
หมื่นเจ็ดพัน
หมื่นเจ็ดพันนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียหมื่นเจ็ดนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามมึงนะครับ เป็นร้อยกลางๆนะครับ โอ้ นี่พญาควาย นี่เล็บสอดสี่ขาเลยนะครับ แต่ว่าหางบ่ดอกนะ หางบ่ดอก นะครับ หางบ่ดอก กระบาลบ่ดอกนะครับนะครับ หน้าบ่ด่างหางบ่ดอกครับทักทายเอ่อพี่ณรงค์นะครับ เอ่อ เมื่อนี้บ่เจอนะครับสายหูบ่มีนะครับ นะครับบ่มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับมื้อนี้บ่มีนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวสิถ่ายไปให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้บ่มีนะ โอ้ นะครับขาดหน้าผากนะครับ ขาดหน้าผาก กับหางนะครับ นะครับปากทะลุนะครับปากสอดนะครับปากทะลุเล็บทะลุนะครับ นะครับ ปากคาบแก้วนะครับจมูกขาวนะครับ จมูกขาวเล็บขาวนะครับ ทะลุสี่ขาเลยนะครับ แต่ว่าหนาบ่ด่างหางบ่ดอก นะครับหางบ่ดอก เสีย ทรงลูกก็ออกมากับ ลูกกับบ่ดอก ลูกบ่ดอน ลูกเล็บดำ
บอกแล้วเราพอจะมั่นใจ
มื้อนี้ตัวเมียขายออก เศร้าหานะครับ เพดานขายออกเศร้าหานะครับ
มาเลย นั่นเรากำลังมา กลับมากลับมาเอก แต่เรามันมีเจ้าของวะเนี่ย ยังกล้วยผม มาถึงที่ท้ายแล้ว
เสียแล้วมันก็หนีออกจากเมียนไปรถ
ขายหลายคนเลย นะสองหมื่นสอง
ว่ายว่าจัดราคาจะถามเทียบพวกนี้นี่ แต่ว่าช่วงมันขยับขึ้นก็เก่าหลายอยู่
มันก็คือว่าเราก็ช่วงนี้คนนี้หนีแล้วมัน คนนี้หมองลามหมองเลี้ยงเลย
มาหาเบิ่งราคาไปกันไหน
อืม
อยู่สวนเลยนะ อยู่ของใบแล้วนั่น ตรงสามพันเออพันจากว่าน่ะเวียดนามของสี่มันสามมันขายอะไร เออยังอยู่ บ่ได้ขายบ่ทันได้ขายตาหยังเราศูนย์เราศูนย์เอาไปตัวนี้เราซื้อ เราศูนย์ให้พ่อใหญ่ สี่มันสี่นั่นแม่นั่นแม่มันม่านลูก
เนาะนะครับ อ้วนๆหนาๆได้ขายกันหลักสี่อยู่นะ ครับนี่นะครับ สี่หมื่นว่าซั่นนะครับ ร้อยนี่นะครับ ใส่ร้อยสามห้านะครับ อ้วนๆหนาๆนะครับร้อยสามห้าอ้วนๆได้ขายกันหลักสี่อยู่นะครับ ตัวเมียนะครับ ได้ข่าวว่าสี่หมื่นกว่า <laughs> แต่ว่างัวแบบนั้นถือนะครับ งัวได้ขายหลักสองหมื่นนะครับวันนี้นะครับ งัวบ่ขามสามครับ งัวถือนะครับงัวเนื้อใส่ใหญ่สุดมื้อนี้สองหมื่นปลาย
โอ้ก็ให้หมื่นห้าหมื่นเจ็ดร้อย
อืม
เออแม่ก็ต้องหาเขาเจ้าตี ต้องหาหาร้อยแน่เวียดนาม
อืม ครับมื้อนี้ซื้อครับตัว
หลายคนหลายให้
แบบนั้นก็ สองหมื่นห้า <laughs> อันนี้หมื่น <laughs> ตีราคาให้นะครับวันนี้เวียดนามซื้อประมาณนี้นะครับ ตัวจ้อยๆก็ ร้อยมีประมาณหมื่นสองนะครับร้อยนี่นะครับซื้อกันมื้อนี้หมื่นสองนะครับ ครับ ตัวตัวเมียก็ร้อยสามสิบกับหมื่นเจ็ดสองหมื่นห้านะครับ นี่จ้อยๆแบบนี้ก็สตาร์ทกันแต่หมื่นเจ็ดนะครับ หลักหมื่นเวทนะครับมื้อนี้นะครับอ้วนๆแน่มีหลักหมื่นอยู่นะครับ หมื่นบางๆหมื่นต้นๆนะครับ หมื่นบางๆหมื่นต้นๆนะ หมื่นบางๆหมื่นต้นๆ จบแล้วมันจบแล้วครับนาย <laughs> โอ้ได้กันบ่เนี่ยได้ขายอะไรไปไหนนะครับเนี่ย
บ่บ่บ่
โอ้บ่บ่ได้กัน
ที่แรกให้แปดพันห้าวันที่ว่าแปดพัน
โอ้ยนะ สิบแปดหาร้อยโอ้ สาวใหญ่ๆก็รอดสองนะครับมึงนะครับ คุณเนี่ย คุณเนี่ย อ้วนหนาวะคุณน่ะอ้วนหนาครับนะครับ รอดสองหมื่นนะครับวันนี้นะครับ บางตัวก็ได้ขายอ้วนๆแม่ใหญ่ๆนะครับมื้อนี้ สูงสุดเพดานขายออกเศร้าหานะครับ นะครับ นอกจากแบบ oversize แบบนั้น นะครับ นอกจากแม่มันใหญ่ๆสิได้ขายขวมสะขวมสะสองพันสี่หมื่นเลย ใส่สี่ นี่ซื้อ เต็มที่ก็ให้กันนะเศร้าหายเนี่ย อืม นะครับตัวเมียอ้วนๆกับเศร้าหาเศร้าหานะครับทักทายร้อยยี่สิบสี่ท่านนะครับขอบคุณสามไลค์นะครับ
มื่อนี้ขึ้นไปบนเรื่องมัน
ขึ้นไม่ยัง
บักคูนี่มันขึ้นยาวดีจัง
ที่ตัวใด
เอาไปเสื่องน้ำบานเลย
เอาบ่บอกกันลงน้องซื้อกันลูกพี่ก็เอาน้ำกันคือเขาก็ได้ได้ล่ะ
ใส่ใส่หิมาพาโล
เอาจักเป็นบ้าผู้ใดไปใส่ไม่ใช่เจ้าของน่ะใส่
ใครเป็นบิด มือเศร้ามีควายงามตัวหนึ่งผูกอยู่แถวนี้นะครับ ได้ขายหลายอยู่นะครับกระบือก็ขายดีนะครับงัวกับพ่อได้ไปได้อยู่แต่ว่าส่วนมากก็ขาดทุน ขาดทุนท่านในห้อยส่วนใหญ่บอกว่าขาดทุนนะครับ แต่สิมีคนได้กำไรอยู่แล้ว พอได้เล่มนะครับ เอ่อสองพ่วงสามพ่วงมือนี้นะครับ จอดอยู่ข้างนอกอีกล้อกำลังเข่าอยู่นะครับ เมื่อนี้ได้ขายสามพ่วงนะ สามสี่พ่วงนะครับนี่กำลัง ลำเลียงขึ้นรถจ่ายเงินแล้วนะครับ จ่ายเงินทยอยจ่ายเงินกำลังสิแล้วแล้วนะครับกำลังเช็คงัวอยู่นะครับ ตลาดขนาดกลางก็แล้วเร็วนะครับ ตลาดขนาดกลางก็แล้วเร็วเพราะว่า บ่มีหม่องไปเที่ยวใส่ บ่ต้องคิวถ่ายคิวด่วนนะครับ จ่ายเงินกันเรียบร้อยแล้วนะครับกำลัง เต็มอยู่นะครับ โอ้ มื้อนี้ซื้อแค่สองพ่วง คอกโล่งแล้วนะครับ เอาขึ้น เอาขึ้นสองพ่วงก็โล่งโล่งแล้วนะครับ
มันยับบอกด้วย
งัวงาม งัวงามออกเป็นเนื้อแล้วไปเป็นเนื้อนะครับ นะครับ มื้อนี้ขึ้นสองพ่วงกับ คอกโล่งนะครับมื้อนี้นะครับ งัว งัวงัวควายเริ่มหน่อยดีนะครับ คนหยุดไปเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ นะครับ แต่ว่ากับงัว งัวในสนามก็เริ่มบางๆนะครับ งัวในสนามก็เริ่มบางได้ พ่อค้าแม่ค้าก็ได้เริ่มเอางัวลูกคอกออกมาปล่อยแล้วนะครับ เพราะว่างัวในตลาดมันบ่สะพัดคืออย่างแต่ก่อนนะ แต่เก่าก็ ซื้อกันไปซื้อกันมางัวตัวเก่า <laughs> งัวงัวควายหน้าเก่าๆซื้อกันไปซื้อกันมาเปลี่ยนกันขาดทุนนะครับ เปลี่ยนมือกันขาดทุนนะครับ ทุกมื้อนี้ก็สิได้กำไรอยู่ตัวงัวลูกคอกเจ้าของนะครับ เอางัวลูกคอกมาขายก็สิได้เงินอยู่ตัว นะครับ บ่มีบ่มีงัวให้ซื้อ ซื้อกันไปซื้อกันมา เวียดนามหนาว พากันผิงไฟอยู่นั่นนะครับ เอา ครับแอดมินขอตัวก่อนนะครับ เจอกันไลฟ์หน้านะครับ ครับทักทายคุณประ เอ่อคุณประสงค์นะครับทักทายนะครับ